สบายดีทำผักส้มยินดีทำผ <EN AC 2> ักส้มเข่าสูบ้านบ้าวลาวอยู่เท็กซัสเด้อวันนี้บ้าวลาวก็ได้มาแหละมาหอดลุยเซีสนาทำผักส้มนี่จะคล้องบ้านเพื่อนนะคนจะประซักเขาด้วยกันสบายดีสบายดีซื้อยังนี่อยู่บ้านในเมืองไหนอยู่จะประซักเนาะบ้านประมาทประซักอ๋อเราเลิกใช้หนึ่งโลตัวโลตัวแล้วตู้หมกไงเลยทำผักสมกูมันอยู่ไนเฉพาะโอ้โหออกมาหอยตู้หมกไงหมกไงได้หนิ เบิ้งเบืงทางผสมลุยเซียนาเด้อมันไปอยากหอยใหญ่ๆแบบนี้นะหอยหอยหอยใหญ่ๆแบบนี้ต้องมาลุยเซียนาอยู่เท็กซัสใหญ่แต่สเต็กเด้อหอยบ่อยยิ่งใหญ่เนาอยูยูนี่ด้นเด้อป่ะสามสิบกว่าปีเลยอ๋อแม่นนะเนาะคนบัดอมาดอ๋อบัดอมาดเมืองแสนเนาะ อืมอเาอยู่ดผู้จักกันเบดแล้วคับอันสุกใส่มาแลูเบิดู้คนเบอ,อ่ะห,หักแพงโอ้ต,ต้นมักซีดาต,ตัวน,นี้โมแม่ห่ะต้นเปลือยเนาะมเป็นมเปืแบบ่อยบอโอ้นึ้ปต้นมักซีดามันเห็นแกนๆมันแบบเออาหักเว้ยกวงควงดีเนาอดินม,มนันมันซองไอเกิดบอนห่อไอเกิดหนึ่งบรอกลัวที บ oh. ่หอดวะโอ้ดินใหญ่อ huh. ดินใหญ่คักอย่างเงียแมนวะมีบานไม่เพื่อนใไ่กวางควงไม่ทามสมอืมเพื่อนเพิ่นลยูเนี่ย บ้านแรกกับครั้งแรกเนาะมาลุยเซียนะเราเคยมาจักเถอะที่ตามสหายเขาเนี่นะ่านชิตประสงค์สบายดีทะถทาไทยสบายดีก็เพิ่นน่ะไายหูวจักฮักแพงก็เพิ่นนะเอฟซีนะสายเล่าไต้เข้ากันเนาะอ่อบอกว่าเล่าไต่เล่าเนื้อเนาะฮักแพงมัตถุบุน่ึ้นขึ้นสิฝนมาตกเนาะครับทำไมพี่น้องป่งไยล่มนะไายไต่เข้าพี่น้องร้ายอยู่แล้ว บ้าล่าก็ฮะก็ไม่ออกออกต่างถิ่นสุดทมิทบริเคยผ้าคลิปออกติดตามน้ำในเรือบ้าพี่น้องเด้อติดตามน้วกันไงเออจะน้อยจะพากันไปไปวัดวราสาทออกไปวัดพ้นไปท้ายเลยนะมาเบิ่งคนแท็กซัทคนแท็กซัทเราเคยกินหอยาาาว่มสฝือจงหอยใหญ่เลยหอยดุยสนาต้องใหญ่เพัดขั้นหอยแท็กซัทเนี่ยคือสิน้อยคนนี้ Mohola, mọi người có hai cả hai hai gì hai ờ hai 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 เดินตะพาก่ะลุยเซียน่าเออลงบ้านลงบ้านไปคนระเบ้องขึ้นไปขี่รถม่มเอสไปเวสอีกฮฮ่าาอ้หอยบุญนวดใหญ่คักเนาะมาเป็สีหน่อยกันเฮ้ด้าแล้เด็กย เราวังเปิดหนาระว,ว,วังมือสอดเท่านั้นแหละสองพวเมียนจดการสองพวงเมียนจดการออยสเตอร์โอ้งานดิระวังแทงมือเจ้าเองนะได้แค่คนไหนอ่าโอ้โอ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  กินไปแล้วแล้วค่ะโอ้ยวอรอดนี่เลสเซกชาวัยแกเอา No. Uh yeah. Yeah. Okay. No, it's just a new shot glass. Okay. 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 gonna, gonna right? get me drunk. Tennessee. Everybody wants look some? High. You are Look side. I'm good. I'm good. Look side. No, okay. You hmm. My best friend from New Year. <laughs> yeah, Happy New Year. New New Love you guys. Oh, you guys are so <coughs> cute. Lin was just <coughs> asking <coughs> about yeah. you. Like, you guys nó không Okay. Oh, okay. I gotta, I gotta, where y'all okay. living at, bro? Yeah. Boise, Idaho. Oh. Ooh, do you oh. love it? Oh. Yes. Is For it uh No, we went to your wedding in Arizona. Is it cultured over there? Is it cultured? Maney, where are you going to do your wedding? Are there are a lot of white. กงกูเลอนุ่มไล่ไล่ไม่พยายาฝนมันตกเป็นไคกันนี่บอเดือดต่เขาอย่ะบอกระจากระเจกเก้บอไรกระจาดึงไปเล้วไม่มินเขาบ้านามมาตหวนขุดจะคล้องบังยัวฟารอบดกหอยเกลงออยกุกุเาอกไงกนี่เนี่ยไงเนี่ บ่นอย่าบหอดวัดเถอท่านผู้ชมสวนอ้อยท่านผูมสวนอ้อยโอ้เขากูดมันในบ่สวนอ้อยสุกาเกนนี่อโอ้เขาเขาคูดมัน่น่เขาคูดเพรารถเขาไมเขาขึ้นเอาคูดไขึ้นได้่น้ามันไรลน้าคองนี่เนั้นเราเล่ามันลำมลำ เวลานั้เขาจูดเขาหลังจากเขามันขึ้นไงเราเขาเขาจูดกันหนึ่งเด้อเขาจูดทำห,ห,หายหายร่ำมหาว่ะเนะแล้วเวลานั้เขาตัดตอนนี้เนี่ยโอ้จูดเอาใบมันออกว่ะแต่ยังตัดเอา,เอาโอ้นี่เป็นฟาร์มอ่อ้อยเด้อท่านผู้ชมนี่แมนเบิร์ดยู่นิวไอเบีรียอ่บนอน,น,นเมืองเขาเล่าให้อยู่ได้หลายเนี่ยละเขาเห็ดอ้อยโอ้ชุกโกเคินอ้อยเออเห็ดอ้อยเห็ดน้ำตาลเนี่ยนะอ้อยน้ำตาลอ้อยน้ำตาลคืออยู่ทางเมืองลาวครัก็อยู่สวรรค์เขตเนาะออ แต่อ้อยบ้านเขาจะรับไยตัวนี้อ้อยเขาจะร่ำนอสันนึ่มือสันนึ่มืออ้อยหน่อยโอ้เขาคือบานเขาแล้วมันเขาเขาไปปลูกแล้วเขาตัดตัดเป็นขอเป็นขอนอ่อบ้านเขาเจ้าก็มาเจ่าใส่สม่ามาแต่เมืองที่เขานี้บอกมาถึงขุตอรีโอไก่กวาดาราจเนาะกไก่กวาดาราจะมาถึงขุตอร สามสั่วโมงไงแต่ไก่กว่าแต่ข่หกสั่วโมงจากไปหาพวก้กก็สีสั่วโมงสีสั่วโมงอ่ะฮิวสตันน่จะไปอยูที่มืออธิย์านไปอยู่ที่สักนนอนอ่ะขอหยุดงานขอชีดาขอชีเซอร์หลายหลายปีใหม่ปีใหม่เอฟวีดีเด้กัลเราเออเล่าเล่าเนื้เยื่อเนี่ยนับตั้งแต่เจ n e r เร1เฟร์สเนาะเจนเรเฟแล้วก็มาไชนีสเนิวเยื่ออีกเลย เออไชนีสนี่แย่แล้วกับเล้าเล้านี่แย่แล้นเออคนเล้ากำไรเลยกำไรหลายกำไรหลายเดือนเดือนเจ็ดเดือนสี่เดือ่าเดือนเจ็ดแคนเซสแคนซัสเออฮอดเดือนเจ็ดจังหวะโอเวอร์จังโอเวอร์เดิเวอร์เล้วจังหวะที่เดิเวอร์ยังเม่ทันได้เห็นในข่าวอ่าเขาเดือนพุนจำนวามันน้อยเขมือเบอร์ตัวเียเพิ่มมาแต่คนส่นฐานผสมขนาดออมฮ่านะออมฮ่านะเมื่อวานเนี่ยสี่สิบสกรี n Omaha at chill em hãy cho em Anh em ở, cho em Anh em hãy cho em Anh nào ở, keeps Bruno zwitser потому encola nó là nhỏ nó là họ cảnh nhiều вже nào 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 nó Ừ Nào nào đó có bao nhiêu nào đó nửa đấtоны anh gái không Open bú đức r SL if nó sẽ gây ·ơ cho bạn là gây แปลงรูปจะก,กันอากาศอากาศ,ากาศดีมิเตพีน้องคนลาวเขาอยู่ทรายเนี่ยทำผสมนี่เป็นหมู่บ้านล้านสร้างนออนนเน้เอยังบ้านวัดเพิ่อนเราไปถ่ายเอาตอนแบบประตูโขงงา,างามเอองามประกอบจากมาถ่ายถอดหายมูเบงึงอ,อนี่แหละบ้าน,นันพี่น้องคนลาวเขาอยู่ทำผสมอยู่ในรัฐุยเซียนณาเด้อถ้าว่าไพ่ไม่โอกาสอยู่ทั้งเหนืออผมน้อง กันจากป๊บหนาวมาอยู่ทางผีอากาศดีคักมันล่มล่มล่มอากาศดีอากาศดีบ้านเฮ็ดยังกันเนี่ยเฮ็ดเพออ่ากูมอร์นิ่งกันหน่อยเนาะอ่าสบายดีได้ไปทื้อได้ๆเน่ยอ่าอ่าสบายดีสบายดีอ่ามาเล็กบอกกันนี่นี่นะ โอ้เขามึอาจจะจะโม่มาอ่ะโอ้พันเปิดกันแต่เสาร์เลยพันวะเอากันแต่เสาร์เลยมามาเบิ้งแม่บ้านพันเห็ดเฟ้อไปสักคิดพบไปกินเฟ้อหอยลาบสีมันได้เนี่ยเนาะเอหลาบสีกินลาบกินก้อยมันจะกินน้ำโสกนั่นไส่เนาะอ้าวคุณมอร์นิงสบายดีสบายดี้ในแม่บ้านพันเนาะนี่จะคล้องบ้านพันเดออจะคล้องบ้านพันเจ้าภาพันเนี่ยพันอยู่เนี่ยล่ะ เจ้าฝาดเจ้าเจ้าเาฝากปีใหม่เนี uh. ่ยเพื่นวนเพื่อก็ต้องเอาเอาหลาปะกอยนั่นนี้แฮนด์ซีสินะฮาอฝากกัะเด้อ สดกันไห่วะปลูกกนไหมวะอยู่หลังบโอ้โอ้พักะดาวสร้างพักกระดาวสร้างเพักะดาอันนี้อเมรมการนะบอเข้ามของมงมันอ่ะมีเด็กพี่เป็นนวดอีน่งโอ้โตัเฟองงานนด้ผลเสือไปไรโสกดีดีไหมพันวันอืมอืมอ่ะ เออให้แม่บ้ารน่เด้อแม่บ้านแม่บ้านเอาซีมันสิเป็นรผาเดเนาะเผาเดา๋ยวอ่าเผามันโยกกันขอจะเป็นคนไทยเด้อให้แต่แม่บ้านบอกขอยเอาหมดแล้วให้แม่บัตรเออคนมือกล้องเอาไปเลยอ่าเอาให้แม่บ้านนะมันส้นกันมั้งส้นกันเอาสร้องปีใหม่เอาครับอนจุ่มขจัดกันเด้อทานผักสมเออยังๆห้มาเบิดกันกันเอามาเอามาให้อันทานผักสมเบิ่งน้ำให้เด้อมาให้มันโยกให้พี่ให้น้อกขอเบิ่งน้ำเลยสลองปีใหม่ จักโมงนี่จักจักโมงพอ12อมงเลยวะ breakfast เขากิน orange j u เขากิน h e n e s เนาะผาใผสมอ่าทักทายสายไปดิฮาพทีฮานนอเนี่เด้อกาแฟบ้านกันแม่้านอเกาแฟ h e n e s y เนาะจอดน้อหน่อยอ่ คนเล่าเจอกันจังสิหรอคนเล่าเจอกันมันอะมันต้องมันต้องมีห้าแม่นบอกมันต้องมีห้าอ่าบวกเขาฮู้กันเลยคนเล่าเจอกเฮ้เฮ้ในสี่สิแปลว่าเขาใจกันรลดอ่ยุกได้ัจจุบันคือสอดแจ้งอย่างเงี้อ่าขากขาดมันอ่าดีปีใหม่พันว่ากินสลองไส้น่าอ่ามันโมเมนต์สำหรับมาเจอกันเรื่อยๆโดนๆปีหนึ่งยังมาเจอกันท่านึงทำมาสมเอ่อ่า อ่าบอบาทายอยู่ใส่นั่นเี่นั่นเี่นั่นเี่ขันจอกนึงไหนหนิใครแหน่ท่างดำโอ้โอ้ายพ่อแต่งออกมาใหม่แล้วแต่งออกมาใหม่แต่ขันกอกนึงไม่หนี่น่าขันกอกสองเลยไปทั้งไม่อีก กอกเดียวนางขาเที่ยงกอกสอง่างเที่ยงนั่นเด้มีคารลมเด้อพุณีเด้อตามไป zoom นะนะจากฮุสตตนจากทุกจอกสามจอกซีเห็นป่ามีเนี่ยจอกสามเขาอกเห็นสาวกล้ามเท่เนี่ยามงามเลยเนี่ยจอกซี ถ้าลายจอกเป็นต้องงามหมดทุกคนโอ้ยขึ้นงอดีแม่นขึ้นงอดยวยไอ้ขึ้นหอดไผยขึ้นงอดีขึ้นงอดจอกนี้มันขึ้นงอดจอกนึงต้องนีจอกสมันยังฟืดเด้มันยังฟืดจอกนึงจอกสองมาจังมอนจอกสามมนจังมีอีกไหมวะจ๊ะ จอกเดียวได้ยางขาเดียวมันได้มนต้องยางสองขาแม่น่อยดจอกเดียวได้แม่น่อยดขะยางสองขายังบ่เทียงอยู่อ e. ีกเอาใส่เปจอกสามสามหึังจะเป็นสีบาทเหมนบ่หไร้ขาจะได้แห้งดี่าจันบาทนี Lis ่ต่อไปนานๆโอขาโอ้าไปแล้วบาทมวนกันนานมั้ส้มอ่าอ่ามวนมวน พี่น้องเล่าเขามาเจอกันก็หักแท่งกันสางซันอ่ต้องกินสะขาหน้ามันกิน่างคือที่ง่ายมดดุกนอนไปนอนมากนะดุกมั่กินน้ำมดเป็นุ๊กปลาเลยยอดเขาปีใหม่มันยังกินกินลาบกินน้ำกินลาบกินโศกคนว่กินเพื่อสุขภาพพร้อมนะใส่เหอีบอยินใจใส่ก็ได้เด้เห็นลาบสินอ่ะ

จะบุหรีส่ขีด่มฮบุหรี่ใส่ขีใส่แต่เพียใส่แต่เพียใส่เต่เพียใส่แตีน้าบางรับมาขี่ดิเพียมาเดมามต่้เพียประักอ่ะเินมาแั่โซ่หล่อนะติื้อเสื้หายงานแล้วมาขับรถโอ้ยกรสุดรอปานันแล้วฮะขั้นขั้นกลัวนี่มันกับผู้สาวแน่มร้ายมันเสียานักไปเลย จะบุญร้ายนี่ก็ซ่มอมวนก็ได้วจะบุญร้าเลยเลยซุ่มไปนะน่าเนีนเนอะขนาดจอบเดี้วนะโอ้ยขนาดจอบขล่กันเถอไห้เกียร์ลจอบได้เกียรไกลเจอบ้ยเียงแล้วอ่าอเจ้าดักปูไว้จต้องอไปพนไปา มันก็ทำกับเาเยเย้อ้าวยัยากู t a o นมาตุกปีเด้อมาตุกปีแม่เหรอเออเออใครจะไปอาแกซออยู่ยจะไปไปบนาถ่ายอเขาเหตุเดือนไหนก่อนแม่หรี่ไม่เขาเ็หตุไงออ เดนซีเพนบุญฟอร์สมิทเขาอยู่าเรียวเขาไปเขาไปบ้านเขาเลยวอได้านเขาเลยอ่าให้ไปสิงูว่าไปสิงขเคนไปสิ ไอกระโปงขึ้นบ้านบอเฮนบอเนมาขึ้นนี่ยามามาเนาะนสตาร์นินเยอะได้ทานมาส่งตุ้ยตเนี่ยเยะล่ะบ้านเต้ามอนแมขอเอานนมาเอาจ่อมาโบราณโาเางใส่ห้แบบเอตามยกตามกให้เป็นียกเอามาจากเทนเนซีนะอสบายดีสบายดี แ้าน้กัะสาวแม่เหรอเราไปยังอ่าโยออ่าหลายปีนั่นแหละฮ่า่่าาดีดีหักแข่งมันสินกันนะมาเบิ่งสวนพักปัญหามาส้มดินนั่นไม่แต่ดินนาเปลกกาอ้อยเลยอ๋อขาดินกาอ้อยมาก เ,เขาปลูกให้าน,ดน,า,นาดินขาบก็ดินขาบอ่ <c oughs> ดินเขาไม่พุ้ยอยู่แล้วอ,อืมสวนพักพันธามทุสมเพื่อนพี่น้องเราเขาอยู่ลุยเซียนาเป็นมากับลูกพักปลูกจังกินอยู่ล้างบาตรได้เนี่ยพักกระทิ่นพักบ่งนี่โคบัตุพักกนันแหละอ่าพักบ่งม <c oughs> ันงามเนาะอ่ามันสมสวนเพัน พักซีตัวนี้อ่าพักยังต่มาถ่ายบางสวนพักพักยังพักเปนอดพักกปอดพักกับปี้กำลังเกิดอ๋อครับผมพี่เด้เขากับมีบสวนพักตางนียอ สวนผักก็เกษตรกินห้าวไทยเท่ากันต้นมะกุูงพิ่นกันย่างๆอันนี้ตัดมันก็ระเกิดบบอน,น่ะตนะ้นใหญ่น่ะมันตายไม่ลูกมันเกิดมาอ่ามาส้มสวนผักถามมาสม้มนะนั่นเด้มันก็มีสวนกล้วยคือบ้านเฮาเนียนย่ยได้ถามมาสม้มเมืองเบิ่งเนี่กล้วยนะ ต,น ổi, ตน ăng, ้น,ตนก่้ยต้นยังมันตออเกิดลูกขึ้นไม่เองก่้ยก่้ยปูง่ายนะงามดีได้แหละมันกำลังเกิดทาง่านผู้ชมพักหมาพักใส่พักข้าท่องนานเลย

I'm <laughs> gonna